สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่มูไปเรื่อยนะฮะเป็นช่องใหม่ของเราเองนะครับมูไปเรื่อยพบผมนะครับโฟล์คผ่าดวงหลังจากนี้จะอยู่ยาวๆกับช่องนี้นะครับมูไปเรื่อย by โฟล์คผ่าดวงอ่าหลายๆคนคงรู้จักผมแล้วนะจากเพจโฟล์คผ่าดวงภาษาไทยเลยใน Facebook ไอ จี ก็ F O L K underscore P A T I N Y A Facebook ส่วนตัวก็ F O L K เว้นวรรคนะ P A T I N Y A โฟล์คปติญญามาฟอร์มากดติดตามกันได้นะฮะช่องเราคือมูไปเรื่อยเราจะไปทุกที่ที่มีการมูทุกสิ่งที่เป็นเรื่องของมูทุกอย่างที่เป็นเรื่องของมูเพราะเราคือมูไปเรื่อยมูไปเรื่อยคืออะไรอะเรื่องลี้ลับบวงสรวงสื่อเจ้าที่ตั้งศาลถอนศาลปรับดวงแก้ดวงดูดวงกระทั่ง
ไล่ผี เชิญผี
มีปัญหาเรื่องสิ่งลี้ลับวิญญาณเราก็จะไปในหลายๆสถานที่มีทั้ง unseen ตอนนี้อยู่ในกรุงเทพก่อนนะถ้ายอด subscribe เราดีเราจะไปต่างจังหวัดไปทั่วประเทศและในอนาคตเราจะไปถึงต่างประเทศ
ทำไมถึงดูดวงได้ถึงมีเซนส์มีอะไรเงี้ย
โอ้โห เรื่องนี้มันผ่านมาตั้งสิบหกปีแล้วอะหลายๆคนคงเคยเห็นผมจากช่องเจ็ดละครเวทีละครอะไรมาเรื่อยวันหนึ่งผมไปเจอคนคนหนึ่งเขาเขาเป็นคนมีเซนส์เป็นหมอดูนั่นแหละผมไปถามเขาว่าผมเล่นละครจะดังไหมเขาบอกทางนี้ดังกว่าดูดวงดังกว่าผมไม่เชื่อเขายังบอกอีกว่าวันหนึ่งจะมีคล้ายๆตำหนักเป็นของตัวเองไม่เชื่อเลยแต่เชื่อไหมหลังจากนั้นไม่กี่ปีครับพอเซนส์เริ่มเปิดเริ่ม
เราก็เลยเปลี่ยนบ้านไปเป็นตำหนัก
มีคนมาดู ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ได้คิดจะทำกระทั่งทุกวันนี้หิ้งทั้งหิ้งผมอะทุกอย่างมาจากการแก้บนล้วนๆเลยครับจากลูกศิษย์ลูกหามาแก้บนเราต้องรับไงเลยกลายเป็นทุกวันนี้เริ่มได้ยังไงสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดปีจำไม่ได้นะที่แล้วผมมาเล่นละครเรื่องหนึ่งที่บางแสนเป็นละครเวทีก็ได้ไปเจอแม่ชีท่านหนึ่งทักผมบอกว่าคืนนั้นให้ไปเจอกันที่วัดวัดอังศิลา
แต่แม่ชีไม่ได้เป็นอยู่ที่วัด
ไม่ได้อยู่ที่วัดไม่ได้จำวัดที่นั่นพอไปถึงกลางคืนนะปูเสื่อไว้ทำเตรียมพิธีก็เลยงงก็นั่งท่านก็เปิดให้เปิดเนตรเปิดเนตร
อ๋อเออ พูดให้เคลียร์
ตั้งแต่วันนั้นมาเซนก็เริ่มเปิดขึ้นเรื่อยๆเริ่มเห็นผีเห็นวิญญาณใช้จิตสื่อว่ามีอยู่ทุกคนไม่ได้เห็นเป็นตาเนื้ออยู่แล้วฮะแต่เขาจะใช้เป็นที่แบบจิตสัมผัส
แล้วช่วงแรกที่เห็นเลยพี่โฟกไม่แบบว่าไม่ตกใจไม่กลัวเลยเหรอ
กลัว
แปลกมากกว่ามันจะไม่เหมือนในหนังที่เราเคยดูนะครับจะเห็นตอนทำไมถึงเห็นตอนกึ่งหลับกึ่งตื่นไงเห็นไหมเพราะเป็นช่วงสภาพจิตเราเปิดแต่พอเราตื่นปกติเนี่ย
อืม
เหมือนเราจิตเราครบอะ
อืม
จิตเราแบบเหมือนแบบไม่ได้ว่างอะคล้ายๆแบบว่ามันทำให้เราก็ไม่ได้เห็นแบบเป็นตาเนื้อคนที่เป็นอย่างผมหรือคนที่มีเซนส์สัมผัสที่หกอะจริงๆจะเกิดขึ้นด้วยสองประการหนึ่งคือ born to be คือเหมือนถูกเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อะตีตาจองมาจากเทวดาหรือตามความเชื่อสองคือเคยตายมาก่อนพอเคยตายแล้วทำให้สัมผัสที่หกเปิดในเคสของผมเนี่ยอยู่แค่ที่สองคือ
แล้ว
เคยตายมาก่อน
ซึ่งตอนนี้ตายยัง
ตายแล้ว จำความได้ว่าเคยฝันเหมือนหลับไปแล้วก็ฝันว่าเป็นที่มืดมืดมืดแต่มองเห็นเป็นคูน้ำฮะแต่คูน้ำความกว้างเนี่ยเท่าแค่อิฐบล็อกแบบแค่นี้แค่นี้เลยนะแต่ยาวแบบมองไม่เห็นสุดลูกหูตาเลยเป็นเหมือนเส้นแบ่งเขตและเป็นที่เรียบๆคือก้าวก็ผ่านไม่ต้องกระโดดด้วยแค่ก้าวก็ข้ามเลยความรู้สึกเหมือนเรายืนอยู่บนตึกร้อยชั้นมันเสียวขาแบบขนลุกวูบแบบถ้าตามความเชื่อนะฮะมันคล้ายๆว่าเป็นเขตแดนถ้าเราข้ามไปคือคือเหมือนวิญญาณจากล่างอะ
อ๋อ
แล้วเราก็คือจะไปอีกภพหนึ่งเลยด้วยความที่ว่า เหมือนมีคนมาดึงกลับก็เป็นเทวดาประจำตัวที่ปกปักรักษาผมจะสืบทอดมาจากคุณย่าเขาคือคุณปู่เนี่ยเป็นคนสร้างเศียรพ่อแก่ขึ้นมาคือไปนั่งทำพิธีป่าช้าละคืนเพื่อเอาดินเจ็ดป่าช้ามาปั้นเป็นเศียรพ่อแก่ทุกวันนี้สืบทอดมาที่ผมเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับตัวเรามาตลอด
อ่ะมันเหมือนเป็นความรู้สึก
จริงๆถามว่าชีวิตประจำวันจะผูกติดกับดวงไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องทุกเรื่องมันถูกเหมือนขีดมาให้เดินไปด้วยกันที่เขาบอกว่าฮวงจุ้ยโหงวเฮ้งทุกอย่างมันประกอบกันหมดแต่ที่เรื่องอาหารถ้าเรากินอย่างนี้มันส่งผลอย่างนี้ทุกชีวิตถูกลิขิตด้วยตัวเองตัวเองเป็นคนเลือกเองผมบอกได้แค่ว่าซ้ายเจออะไรขวาเจออะไรแต่ไม่สามารถที่จะบังคับ เขาได้อะพรุ่งนี้จะถูกหวยให้ซื้อนะถูกแน่ๆมีเกณฑ์ได้เงินก้อนแต่นอนตื่นมาบ่ายสามไม่ซื้อแล้วเงินที่ไหนจะลอยมาเพราะงั้นดวงคือแนวทางชีวิตอาหารก็เช่นเดียวกันฮะเขาเรียกว่าเป็นสิ่งประกอบชีวิตหมดเป็นสิ่งประกอบของชีวิต
อาหารเนี่ยดูดวงได้ด้วยเหรอ
อ่ะได้สิอาหารเสริมดวงไงวันนี้เราจะเปิดดูกันอาหารเสริมดวงของคนเกิดในแต่ละวันอาทิตย์ถึงเสาร์ว่าวันอะไรในปีนี้ควรเลือกอาหารประเภทไหนที่เหมาะกับสุขภาพของคนเกิดในแต่ละวันครับ เอาละฮะ อี พี วันนี้ก็คือว่า อาหารเสริมดวงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันว่าในแต่ละวันนะ อาหารเสริมดวงจะเป็นอะไรนะครับ อาหารเสริมดวงของคนเกิดวันอาทิตย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะฮะ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเขาบอกว่าปีนี้จะมีปัญหาเรื่อง หน้าอกช่วงอกแต่ไม่ได้เป็นอะไรมากส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนเกิดวันอาทิตย์ทุกคน จะไม่ป่วยเลยหรือว่าไม่เป็นอะไรหนักอยู่ที่การดูแลรักษาแต่จะมีเกณฑ์เฉยๆแต่ไม่ถึงขั้นโควิดแต่ก็ไม่ไม่ได้บอกไม่ติดคือถ้าไปไปเสี่ยงก็มีสิทธิ์แน่นหน้าอกหายใจเหมือนแบบว่า เหมือนมีปัญหาแต่ไม่ได้ร้ายแรงแต่ก็อาจจะถึงขั้นที่แบบป่วยได้แต่ก็หายไม่ได้แบบว่าจะแบบเป็นอะไรที่ร้ายแรงเพราะงั้นอย่าปล่อยให้ป่วยอาหารที่กินเข้าไปก็ต้องเป็นอาหารที่ ไม่กระทบต่อคอเลสเตอรอลคนวันอาทิตย์ ไม่ควรทานอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงผลไม้ก็ได้เนื้อไก่ หรืออะไรที่เป็นเนื้อสัตว์ที่เป็นโปรตีนที่ไม่มีคอเลสเตอรอล ส่วนคนเกิดวันวันจันทร์นะครับต่อมาวันจันทร์นะฮะ เขาบอกว่าจะมีปัญหาเรื่องศีรษะปวดหัวมึนหัวเวียนหัว อาหารที่กินก็ไม่ควรเป็นอาหารที่มีไขมันสูงๆเพราะมันทำให้เส้นเลือดมีปัญหาคนวันจันทร์ระวังเรื่องเกี่ยวกับศีรษะมาถึงบ่าพวกเส้นยึดเส้นเลือด ไททอยพังผืดพวกนี้พักผ่อนน้อยด้วยอีกส่วนหนึ่งบางท่านอาจจะลามถึงสายตานะครับวันจันทร์นะก็ควรกินเป็นโปรตีนหรือกินเป็นผลไม้หรือผักสีเขียวเยอะๆแตงโมสับปะรดกินได้หมดจะเสริมสุขภาพให้เราสุขภาพดีขึ้น แล้วทำให้เราอ่ะมีกำลังในการทำอะไรอะไรทำงานหาเงินได้อีกเยอะดีกว่าป่วยนะ วันอังคาร เขาบอกว่าปีนี้คนเกิดวันอังคารต่อให้มีโควิดแต่คนเกิดวันอังคารเนี่ยต้องมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาต้องมีการเดินทางต้องมีการ ทำงานที่ไม่หยุดนิ่งมันส่งผลถึงการพักผ่อน แล้วก็สภาพร่างกายคนเกิดวันอังคารนะครับควรกินอาหารให้ครบห้าหมู่เสริมร่างกายเสริมกล้ามเนื้อวิตามิน บี วิตามิน ซี ทานอาหารที่เยอะเพราะว่าเราใช้ร่างกายเปลืองหรือบางคนทำงานอยู่บ้านหน้าคอมออฟฟิศซินโดรมมีผลเกี่ยวกับกล้ามเนื้อทั้งร่างกายเลย เพราะงั้นเราควรเลือกทานอาหารอาจจะกินวิตามินเสริมหรือเวย์โปรตีนเสริมที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อ ต่อไปพุธกลางวันนะครับจะมีปัญหาเรื่องสายตา อาจจะถึงขั้นมีเกณฑ์ฉีดยาหรือทำเลสิกปวดหัวปวดเบ้าตาควรกินวิตามินเสริมสายตาหรือกินวิตามินตัวที่บำรุงสายตาเน้นไปที่ผักเยอะๆเลยผักผลไม้กินไปเยอะๆเลยบำรุงสายตาจะทำให้ทุเลาลงใช้สายตาเยอะตาสายตาสั้นลงนะครับต้องถนอมสายตานะ สำหรับพุธกลางคืนนะครับปีนี้เขาบอกว่าคุณจะมีปัญหาความเครียด ความกังวล ความวุ่นวายสูงจนทำให้บางขั้นอาจจะนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอต้องเสริมอาหารที่เน้นไปที่วิตามินโปรตีนระวังเรื่องเกี่ยวกับความเครียดเครียดจากคนรอบข้างคนรักสร้างความวุ่นวายปัญหาภายในครอบครัวเน้นไปที่พวกอาหารเสริมอาหารเสริมที่บำรุงสมองโดยตรงปลากินเยอะๆอย่าเครียดมากนะพุธกลางคืนนะ พฤหัสนะครับปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าคนเกิดพฤหัสจะมีเกณฑ์ป่วยได้ถึงขั้นผ่าตัดถึงขั้นเจ็บตัวลามไปถึงกระดูกเพราะฉะนั้นควรกินแคลเซียมเยอะๆอาหารที่มีแคลเซียมประเภทไหนก็ได้ แล้วหลีกเลี่ยงไข่แอลกอฮอล์เน้นไปที่อาหารที่มีแคลเซียมสูงๆนะครับ คนเกิดวันศุกร์เนี่ยปีนี้จะมีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจอาหารที่เสริมดวงคนเกิดวันศุกร์เนี่ยควรเป็นอาหารที่มีรสชาติหน่อยๆที่อร่อยที่รู้สึกแบบว่าเราชอบสุขภาพกายเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ปีนี้จะทุเลาอะไรที่เป็นอยู่จะค่อยๆดีขึ้นขนมหวาน หวานหวานอาหารที่แบบทำให้เรารู้สึกแบบสดชื่นน้ำผลไม้สาคูเนี่ยฮะ
ชาไข่มุกกินได้ไหมครับ
บัวลอยได้น้ำผลไม้น้ำมะพร้าวปั่นเหมือนบริหารจิตใจด้วยให้มันรู้สึกสดชื่นทำให้ตัวทำให้ตัวเองสดชื่นไว้ทานอาหารที่ตัวเองสดชื่นไว้แล้วพอ สภาพจิตใจเราดีขึ้นเราทานแล้วสดชื่นขึ้น ดวงมันจะถูกปรับ ด้วยสุขภาพจิต วันเสาร์เนี่ยเขาบอกว่าปีนี้เป็นปีที่เบาหน่อย คือจะไม่ค่อยอะไรมากจะไม่ค่อยเหมือนแบบว่ามีปัญหาอะไรมากแต่ให้ระวังเรื่องเจ็บซี่โครงเจ็บกล้ามเนื้อหน้าอก ลงมาถึงกระเพาะแต่จะไม่ร้ายแรง แต่ไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่าคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยจะไม่ป่วยสักคนเดียวไม่ใช่แต่ส่วนใหญ่จะมีเกณฑ์ป่วยอ่อนๆช่วงอกลำช่วงท้องวิววิวหน้าอกตึงๆปอดตึงๆตับลามมาถึงกระเพาะกรดไหลย้อนเพราะฉะนั้นควรเลี่ยงอาหารที่เป็นแก๊สสร้างแก๊สเช่นถั่วเขียวน้ำอัดลมอย่างเงี้ยไม่ควรควรทานอาหารรสอ่อนเช่นแกงจืดผลไม้ขนมหวานผัดผัก save กระเพาะ save ร่างกาย ไม่ควรกินอาหารรสจัดนะครับทุกคนคงได้อะไรไม่มากก็น้อยนะฮะเป็นอาหารเสริมดวงของเกิดแต่ละวันในปีนี้นะสองห้าหกสี่ของเรานี้นะครับ เอาสิ่งเหล่านี้ไปประกอบ กับชีวิตประจำวันรับรองว่าสุขภาพดีขึ้นแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆมีเมนูอะไรที่เด็ดๆหรือเสริมดวงยังไง คุยกับเราใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วอยากให้เราไปทำอะไรที่ไหนลี้ลับยังไงมูเรื่องไหน ฝากคอมเมนต์ได้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ